มาจ้าเพื่อนๆพาชมสถานที่สวยๆ สวยสวยงามเพื่อนๆนามาถ่ายรูปนามานั่งเล่นเพื่อนๆจ้าพาชมบรรยากาศละสวยงามดูนั่นนี่ก็พาเดินชม สวยๆทั้งนั้นเลยนี่สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเดินชมเมื่อกี้นี่ถ่ายแบบแบบบ่ได้อันนี่เพื่อนๆถ่ายแบบว่า พาเดินชมสถานที่ ถ่ายเอาแต่บรรยากาศตอนนี้ยายกบจะพาเดินพาเดินชมโอ้เพื่อนๆเห็นบ่ขึ้นไปได้เด้นี่ขึ้นไปเที่ยวขึ้นไปลองขึ้นไปดูเพื่อนๆจ๋าว่าเราจะไป ขึ้นไปข้างบนแล้วจะเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆเนาะไปจ้าเดี๋ยว ไปจ้า โอ้บรรยากาศดีเพื่อนๆจ๋า สุดยอดเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบนขึ้นมานั่งเล่นชมวิวสวยๆเพื่อนๆชมวิวสวยๆได้เลยเห็นบ่ สวยงามมากเลยเพื่อนๆจ๋า <coughs> โอ้ยใครนินทาเนาะบัดที่นี่ มาจ้าเพื่อนๆโอ้บรรยากาศสุดยอดเลยเด้เพื่อนๆรู้สุดยอดเลยข้างๆก็จะเป็นหมู่บ้านเห็นหลังคาหมู่บ้านเห็นหลังคาหมู่บ้านอันนี้เป็นอ่าของ เพื่อนบ้านเพื่อนเนาะเพื่อนๆของบ้านเพื่อนอันนี้ยายกบขึ้นมามุมสูงเด้อเพื่อนๆเด้อขึ้นมามุมสูงที่เพิ่นทำไว้ให้ถ่ายรูปก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวยายกบจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูรอบๆรอบๆบรรยากาศเป็นแบบไหนเนาะเพื่อนๆเนาะสวยงามฟ้าก็มืดมากเพื่อนๆนั่นฟ้าก็มืดมากเหมือนฝนจะตกเลยเนี่ย ยายกบถ่ายให้เพื่อนๆชม บรรยากาศสวยงามรอบๆมุมสูงเด้อเพื่อนๆถ่ายดูมุมสูงเนี่ยบ่อปลาตกปลามุมสูงโอ้เสียงฟ้าร้องบึมๆอยู่เพื่อนๆบ่อปลา มุมสูงพาเพื่อนๆถ่ายดูบรรยากาศอันสระเพิ่นเนาะสระบ่อตกปลาเพิ่นสถานที่ดูฟ้า <laughs> เห็นฟ้ามืดครึมๆบ่เสียงบึมบั่มบึมบั่มฮึมๆอยู่เด้เพื่อนๆนั่น สวยงามเดี๋ยวยายกบจะไปถ่ายรูปกับอันพวกอัน รูปปั้นของพวกรูปรูปปั้นเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยจ้า